เนสกาแฟศรีนครร่ำไห้เปิดใจหลังเลิกแฟนวอนทุกคนอย่าเกลียดฝ่ายชาย ทำเอาแฟนคลับหลายคนใจหายเมื่อเนสกาแฟศรีนครได้ออกมาโพสต์ประกาศเลิกแฟนหนุ่ม โดยระบุข้อความว่า ขอโทษที่ไปต่อไม่ไหวนะ ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับเธอ ขอให้ทุกคนรักเธอให้อภัยเธอในทุกเรื่องราว นับตั้งแต่วันนี้เราทั้งคู่ต่างคนต่างเริ่มต้นใหม่นะ จะไม่ขอโกรธขอเกลียดใดๆ ที่ผ่านมาให้มันผ่านไปยังคงเป็นกำลังใจเสมอ ล่าสุดทางด้านสาวเนสกาแฟก็ได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมกับร้องไห้ และยังเผยว่าเป็นห่วงอีกฝ่าย แต่ตอนนี้ขอถอยก่อน ขอถอยมารักษาใจตัวเองทบทวนทุกอย่างฝากทุกคน support และเอ็นดูอีกฝ่าย อย่าเกลียดใครมีปัญหากันหรือมีปัญหาอยู่ก็อยากให้ทุกคน support ให้โอกาสอีกฝ่าย พร้อมกับพูดถึงเรื่องความรักถ้าไม่โดนกับตัวเองมันไม่รู้หรอกพร้อมกับร้องไห้ หนูเข้มแข็งแล้ว ก็อยากให้เขาเข้มแข็งให้มากที่สุด ทำอะไรเพื่อตัวเองแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด เข้าใจแล้วว่าทำอะไรอย่าสูญเสียความเป็นตัวอย่างที่ผ่านมาทำไมหนูไม่รักตัวเองวะพร้อมร้องไห้หนัก ก็ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงกันอยู่ไม่น้อย พร้อมกับให้กำลังใจ สาวเนสกาแฟศรีนครกันเป็นจำนวนมาก